แม่น้ำ
เบิ่งพี่น้องแม่น้ำเขื่อนป่าสัก นี่ถนนข้ามแม่น้ำเขื่อนป่าสักเด้อพี่น้อง นี่เขื่อนป่าสัก เบิ่ง
สวยเนาะ
นี่
สวยมาก
ถนนเขื่อนป่าสักพี่น้องนี่เขาเอิ้นถนนเขื่อนป่าสักจุดชมวิวนี่นะ นี่จุดชมวิว นี่ล่ะเห็นบ่มาแล้วบ่เสียนั่นได้เห็น
โอ้ยจอดจุด
จุดชมวิว นี่เห็นบ่ โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องกว้างใหญ่ไพศาลเขื่อนป่าสัก ชลสิทธิ์ลพบุรีนี่เด้อพี่น้องโอ้น้ำขึ้นหลายตัวนี้ น้ำขึ้นหลายเบิ่งเขื่อน น้ำขึ้นหลายขึ้นหลายเพิ่นฟัง จุดลูกหูตานี่ล่ะตัวบ่เคยเห็นเขื่อนป่าสักเที่ยเห็นบ่ บ้านใหญ่ผ่านเขื่อนป่าสักนี่เนาะ
หนูมาหนูเจอเนาะ
ที่มานั่งกินเนี่ย
เส้นนี้ตรง
มันจะมีร้านอาหารมานั่งกินเนี่ยต้ม
นั่นโรงงานนี่เนาะ โรงงานอ้อย
ปลาบึกต้มปลา
นั่นโรงงานอ้อยเด้อพี่น้อง
กินไหมจ่ากินไหม
กินอยู่บ่
ทางบุญโรงงานอ้อยเห็น
ปลาคังลวกจิ้ม
เนี่ย ปลาคังเป็นลายๆเห็นบ่
ใช่
เป็นแบบไหน
กดคังไง
ปลาคังต้มยำปลาคังปลาคังลวกจิ้ม
เออ
อร่อยปลาแม่น้ำไง
ที่แรกคือปวดฉี่มากเลย
เพื่อรถเห็นบ่จอดเป็นตับเลย จอดนอนอากาศดีหมดแล้ว
ดูที่เขาถ่ายรูปเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
แม่น เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ทางนี้เป็นต้นเขื่อนทางนู้นเขื่อน
ทางคุณ อันนี้หางเขื่อนนี่
ต้น
ฮะ
ต้น
เอาต้นเขื่อนอยู่พัฒนานิคมมันจะมีประตู
ท้ายเขื่อนแล้ว
ไปมีประตูน้ำอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนั่นมันท้ายเขื่อน อันนี้มันต้นเขื่อนที่รับน้ำเนี่ย
สวยนะเนี่ย
ก่อนเพิ่งมาครั้งแรกบ่ ส่วนมากสิบ่มาเส้นที่มุดโตไปภาคตะวันออกสิไปเส้นพุ่น เส้นทางอัน
พี่ไม่เคยมาเส้นนี้ใช่ไหม ก็โอเคแล้วนี่
ไอ้เขาเอิ้นอิหยังอะออกไปทางอิหยังเนาะ
จ้าก็สวยแต่ว่า
เนี่ยร้านมันจะอยู่เนี่ย
เขาเรียกออกไปอะไรเนาะ
ร้านอาหารหลายๆ
เขาเรียกอิหยังเนาะ
เทศบาลท่าหลวง
ท่าหลวงอำเภอท่าหลวง วัดท่าหลวงนี่วัดท่าหลวง
ดีนะที่หนูมากับพี่เนี่ย
ได้ โอ้ได้เปิดหูเปิดตา
เอ้ยรถแม่งคือเท่แต่ว่า นี่ก็นั่งหมกอยู่ในครัว
ไปมาเมืองวิว
อืม
วิวเที่ยว
ดีนะที่ก่อนมาเนี่ยจ้า
แบบจะไม่ที่แรกว่าบ่มาเด้
ที่แรกว่าพ่อมากคุณรู้ว่าแปลได้แย่ว่าสัน
กูกับกูรอด
นิดหน่อยดอกกระเจียวก็ออกกันเนี่ย
เออเนาะ
ทุ่งดอกกระเจียว
อืมพี่กรณ์ชอบในดอกกระจุงดอกกระเจียวชอบมากเลย
ใกล้แล้วมั้ง ใกล้แล้วแหละ
นี่ปั๊มน้ำมันเลยเลยจ้า
จริงๆนะถ้ามาเส้นนั้นนะอุทิศ จะไวกว่านี้นะ เพราะว่าแม่เคยมากาขิงคนละเส้นกับที่นี่เลยนะ
อย่ามาเถียง GPS
ฮะ
อย่าเถียง GPS
<laughs>
มันหนีกันตั้ง
นี่ใกล้แล้ว
4-5 โล
ฮะ
โอ้โห มาเถียง GPS ได้ไง ถ้าเส้นนั้นรถติด GPS มันจะเลี่ยงให้เลย
เหรอ
เออใช่
ไม่ว่าจะอะไรก่อสร้างถนนมันเลี่ยงเลยถ้ามันเลี่ยงได้
เหรอ
มันจะทำให้ไวที่สุด
อืม
ถ้าล่าช้า GPS มันก็บอกแล้วว่าล่าช้า 2-3 นาที
อันนี้เนี่ยตลาดท่าหลวงเห็นบ่
เออ
นี่ล่ะตลาดท่าหลวง
บางที GPS มันก็ ตอแหลเหมือนกันแหละลูกเอ้ย
เนี่ย เว้าออกอันนี้อีกแล้วโอ๊ยเนาะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ FC
GPS มันไม่นั่นหรอก
เนี่ยตึกกัน
อ่า
ถ้าเน็ตดีๆมันไม่ ที่มันรวนๆคือเน็ตบางคนเน็ตมันช้าไง มันเลย
ใช่
มันเลยไม่ทันกับ GPS เข้าใจ
เน็ตช้า
เน็ตช้าไปโทษ GPS อีก
เน็ตช้าแล้วเข้าทางผิด
เออนั่นแหละเน็ตมันช้า
แต่ที่แน่ๆคือเจอปั๊มน้ำมันหรือยังคะ
ความประมาณ
โอ้เขาขายต้นไม้เยอะแยะเลย
ว้าต้นไม้แถวนี้คือหลายเด้อ
เนี่ยคนหนึ่งอยู่ที่
อยากได้ต้นมะกรูดอ่ะจ้าต้นมะกรูดอ่ะ
โอ้ยบ่อึดบ่อยากดอกต้นมะกรูดเดี๋ยวนั้นจั่งค่อยไปปลูกเอา
อืมอยากได้ต้นมะกรูดไหม
เวียนอย่าง
ไปซื้ออยู่อันออตกรมีแต่ต้นน้อย
ซื้อต้นน้อยก้อนต้น จะไปเห็นคุ้มเนี่ยมันใหญ่ขึ้น
ๆแต่ต้นก่อนซื้อมาสองต้นแม่ตายไหมจ้า
เหรอ
อืม อยู่อันอตกรไหม
นี่เลี้ยวไปทางนี้เด้อ
พอยัง
เดี๋ยว
ยัง
ตรงไป
ฮะ
ไปเนี่ยไปมุกเหล็กกันนี่แม่
อ๋อเอาเดี๋ยว
แล้วเลยเลี้ยวอยู่
แล้วก็เสียเรื่องอยู่แล้วแหละไม่ใช่
ตรงไปแต่
เออ
เดือน
ข้างหน้าเป็นโรงพยาบาลท่าหลวง
อ๋อ
ตรงไปนี่
แต่ที่แน่ๆคือน้องอยากเข้าห้องน้ำมาก
เออ โอ้ทีนี้ให้เช่าว่าซั่นว่า
ใจเย็นใจเย็น
เขาให้เช่าหม้องใดบุนี่เขา ฮอดให้เบอร์โทรไว้
นี่ไง
โอ้โรงเรียนท่าหลวงข้างหน้าลืมอันนี้สี่แยกคนละสี่แยก
โรงพยาบาล
เออ
พี่เยนี่กัน
ออกตลาดมาก็เป็นโรงพยาบาลท่าหลวงทางนี้ไปน้ำตกก็เหลือง
อืม
ท่าดินดำน้ำตกก็เหลืองทางนี้มวกเหล็ก
อืม
ม่วงเหล็ก
มวกเหล็กสระบุรีทางนี้
นี่ ท่าหลวง
ถ้าเอาเส้นนู้นจะมาโผล่เส้นนี้เนี่ย
มันโมโหเส้นนี้แหละ
ใคร ใครน้อพูดว่างี้
ครับ เป็นทางเลี่ยง
มากับมีเดือนนี่มันบ่ค่อยเต็มร้อยเด้จ้า คันลูกเล่านี่โอเคอยู่แต่มีเดือนเว้านี่ หนู
จำได้ว่าที่เขามาหาใหญ่นะ
เออจำบ่ได้จำบ่ได้
เออ
อันเว้าไปซื่อๆอยากชนะเฮา
ไปอยู่
มียายเดือนแล้วอยากชนะเฮา
โทรศัพท์มาถ่ายอยู่ไหน
เออ
บ่อยู่ทาง
เอออยากชนะเฮาไม่ใช่นี่
บ่ก็อยู่หนทางนี่แหละว่าซั่น
บ่มีว่ากูสิเงียบ
บอกว่าเดี๋ยวไปหามันอยู่ไอ้นั่นแหละ
เออ
โอ้ยขนาด
เออ
ขากลับมาอันเจ้าของ
น่ะเห็นบ่เราก็ต้องมีแนวเปรียบเทียบเห็น
เจ้าของทางยังจำเขา
เอ้า
เห็นบ่เราก็มีแนวเปรียบเทียบเห็นบ่
เฮียนบ่ได้ เนาะ
เออ
นี่เด้อำนี่ล่ะข้อยเข้ามาตั้งแต่ก่อนเป็นอั่นอนามัยตอนนี้จนเป็นโรงพยาบาล
นั่นเห็นบ่ เราสิเลี่ยงไปทางอื่นเลย
เรา สิ
คันสิเออคันสิจี้จุดเราน่ะเรา
จำได้แล้ว
เออ <laughs> โอ้กูเรียนตัวใหญ่กูเด้
เริ่มสิจำได้แล้ว
เจ้าเงินบ่ พอขากลับไอ้ถาจำเข้าเฮียนบ่ได้
อย่างเลยเฮียนนี่
เออเลยเฮียนอีก
คนเฮาอายุหลายๆมันก็สายตาบ่ค่อยดีเนาะจ้าเนาะบ่ได้ว่าไปดอก
จำ
บ่มาว่าผู้ใดเด้
ลง จำทางเข้าเฮียนเจ้าของบ่ได้อีกบัดนี้โอ๊ยนายแฮง
เออ คือจั่งหลานก่อนมาส่งอั่น อาจำได้บ่ว่าซั่นบักหลา
อีก 800 เมตรขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข
บักหลาอ่านเลยแจ้งวัฒนะแจ้งวัฒนะว่าซั่น
เออ
2256
บักหลาเบิ่งรถแจ้งตามแจ้งวัฒนะเลยว่าซั่นพอฮอดพระราม6เออบักหลาเลี้ยวนี่ล่ะว่าซั่น
ไปทางไปทั่วเลยติบัดนี้
แม่นบ่ล่ะอาว่าซั่นแม่นบ่ว่าซั่น
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 2256
เออบักหลาก็ ขับไปเรื่อยๆก็เลยว่านี่ตามแจ้งวัฒนะนี่ล่ะก็เลยว่าจั่งซี้ พอฮอดพระราม6เออบักหลาเลี้ยวนี่ล่ะ ป๊าแป๊บเดียวหนึ่งแหมจ้า
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข
เอ้ย
2256 อีก 1.5 กิโลเมตร
เฮาไปอั่น อิหยังก็ที่จ้าไปส่งก่อนแหมอิหยังก็อิหยังวะ ไปบ้านเจ้านายแหมไปหาแม่ใหญ่น่ะ
พัฒนาการ
เออพัฒนาการน่ะ โอ๊ยเมื่อไหร่จะถึงห้องน้ำวะเนี่ย
จอดรอป้านี่ให้มันแหน่
อีก 600 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่รูรัล ลอลิง บอใบไม้ 4039
จอดรอป้าแถวนี้ได้บ่จ้า
จอดรอป้านี่มึงเด้อ
อุ้ยน่าอายคนเด้ยาย
มีแต่ห้างแตนนะครับ แตนจ้อด่าเขาอีก
เลี้ยวขวาเข้าสู่รูรัล ลอลิง บอใบไม้ 4039
4039
โอ้ เขาเฮ็ดอันนั้นขายมันเต็มอยู่นะ หลังคารถ
กาแฟสด
ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ
ใกล้สิฮอดทางเลี้ยว